เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
เอาละครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวพาดูในส่วนของแผนนะครับ top rank แล้วกันนะครับว่าเขาใช้แผนไหนกันบ้างนะครับอ่ะเอาเวลาณล่าสุดที่เราทำคลิปแล้วกันนะครับอ่ะดูนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น 4-3-3 นะครับแต่ลักษณะแผนก็จะเป็นคล้ายกับ 4-3-1-2 นะทุกคนอ่ะ คนนี้เนี่ยก็เป็น top 2นะครับผม คนนี้ข้อ top 2นะครับคนเมื่อกี้ top 1นะครับณตอนนี้นะครับผมนะที่ตอนทำคลิปนะครับอันนี้จะเป็น 4-3-1-2 เลยนะครับ สังเกตเลยว่าจะเป็น long ball counter นะครับ ส่วนเรื่องของ play style เนี่ยมันเล่นได้ทุก play style นะครับอยู่ที่ว่าเราเข้าใจแผนมากน้อยเพียงใดนะครับ ที่เราจะดูประมาณ3คนนะครับเป็นแผนเดียวกันแต่ปรับเล็กน้อยนะทุกคน พอเราได้แผนนะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูแล้วกันนะครับว่าแผนนี้จะเป็นยังไงนะครับส่วนชิ้นเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยชอบเล่นในส่วนของ Quick Counter นะครับส่วนเส้นแผนเนี่ยเราเลือกจาก Information นี้ได้เลยนะครับจะเป็น 4-3-1-2 นะครับจะแต่ว่าชิ้นเนี่ยจะปรับในส่วนของกองกลางลงมาประมาณนี้นะครับ ทั้งกลางรุกและก็กลางทั้ง2ตัวด้านข้างนะครับ ส่วนลายแดนหน้านะครับจากที่อยู่ ชิดๆนะครับผมเราก็จะเยื้องๆกันออกมาทั้ง2ฝั่งนะครับส่วนแดนกลางก็จะ ยิงแถว2ได้นะครับส่งให้กองหน้าทั้ง2ตัวได้หรือแม้กระทั่งกองหน้าจ่ายยัดให้กันเองนะครับแล้วก็ตัดยิงได้นั่นเองนะครับ ฝั่งจูเนียร์เนี่ยก็จะใช้เมสซี่เป็นตัวตัดปั่นฝั่งซ้ายนะครับโดยที่ กองหน้าตัวนี้ไม่ค่อยมี speed ความเร็วก็ได้นะครับขอแค่ยืนปั่นคมๆพอแต่ว่าต้องเป็นร่างนี้นะครับ ถ้าใครติดตามจูเนียร์มานานก็จะรู้ว่าพิษส่งของเมสซี่ร่างนี้เป็นยังไงนะครับผม โอเคส่วนคู่แข่งก็มากับแผนคล้ายๆกันนะครับผมแต่ว่าจะปรับ SS ลงมาต่ำนะสำหรับคนนี้เป็นสไตล์ long ball มาเจอกับสไตล์ที่ เป็น quick counter นะครับซึ่งสไตล์เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสมากนะครับขอแค่เรารู้ว่าแผนของเราเนี่ยมันเล่นยังไงนะครับแล้วก็ขึ้นบอลในลักษณะไหนนะครับพยายามเข้าใจแผนของตัวเองให้ดีนะครับจะแผนไหนก็เล่นคล้ายๆกันนะครับ รวมไปถึง play style นะครับ แต่ play style เนี่ยจะแตกต่างกันออกไปนิดนึงเนาะนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นต่อบอลมันก็จะเป็นสายที่แบบ ใจเย็นต่อบอลเข้าทำเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสาย เกมรุกนะครับผมเกมรุกจ๋าๆเลยแบบบุกอย่างเดียวสวนเอามันเนี่ยก็จะเป็น quick counter นะครับถ้าเป็น long ball counter ก็จะเป็นแบบ โยนบอลยาวได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ สวนกลับได้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ
Ese olfato, esa intuición,
ลูกแรกที่นั่นเนี่ยเปิดไปก่อนนะครับจากจังหวะเปิดโหม่งนะครับ
su oportunismo, son solo algunas de sus tantas virtudes.
จังหวะเปิดโหม่งที่น่าจะไม่นับละกันเพราะว่า
Un comienzo
ยังไม่ได้เป็นสายเปิดโหม่งขนาดนั้นแต่ ว่าเปิดตามจังหวะโอกาสที่มีละกันนะครับ
fantástico de la mano de un jugador justamente fantástico.
แล้วมาดูที่จังหวะนี้ครับเมสซี่ออกบอลมาให้กับเบลติ จังหวะนี้โดนจิ้มไปก่อนนะครับลักษณะการเล่นนะครับสำหรับแผนนี้นะก็จะผ่านบอลแดนกลางเป็นหลักนะครับวิธีเล่นเนี่ยเล่นไม่ยากนะครับผม เพียงแค่เราเข้าใจเกมนะครับเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการออกบอลด้านข้างนะครับแล้วก็หักกลับเข้ากลางนะครับ ไม่มีที่ไปก็จะคืนเข้ากลางเห็นไหมนะครับแล้วก็พักมาในลายแดนกลางเหมือนเดิมนะครับผม อย่างจังหวะนี้ยิงเลยครับแล้วโชคดีที่คู่แข่งไปสกัดเข้าทางนะผมเป็น2ไปแล้วนะครับ แผนนี้เนี่ย
Ay, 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 qué desazón debe tener el técnico.
ถ้า เพื่อนๆเล่นอยู่ก็เอาไปต่อยอดได้นะครับ
Uno puede
สำหรับคนไหนที่ ไม่เคยเล่นแผนนี้ลองไปเล่นดูนะครับสำหรับหน้าคู่เนี่ยมันสามารถเล่นได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการชิ่งทำช่องกันนะครับในลายแดนหน้าของกองหน้าทั้ง2ตัวนะครับรวมไปถึงลายแดนกลางที่จะเก็บบอล รอให้เรานะครับ ส่วนในส่วนของการตั้ง individual นะครับผมก็ชุดหน้าเนี่ยตั้งในส่วนของ เซนเตอร์2ตัวเนี่ยเป็น anchor นะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของ ตั้งในส่วนของตัวรับเนี่ยเป็น deep line นะครับผมแผนนี้จะเหมาะกับคนที่ชอบเล่นแบบ สวนกลับทันทีนะครับ
Jugó al límite, pero estaba habilitado cuando salió el pase.
มีช่องปุ๊บนะครับสวนทันทีสำหรับสายต่อสาย quick counter นะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายที่แบบ ไม่ได้ชอบแบบออกบอลเร็วๆยิงประตูไวๆอ่ะแผนนี้ก็จะไม่ได้เหมาะนะครับมันอยู่ที่ว่าเราเอาไปใช้แบบไหนนะครับ
El partido está 3-0 ahora.
ถ้าเป็น คนที่ชอบแบบเล่น quick counter แล้ว
Estos últimos minutos han sido arrolladores
ก็ ทำชิ่งกันเร็วๆเนี่ยแผน นี้เหมาะมากนะ
y no parece que vayan a sacar el pie del acelerador.
ครับรวมไปถึง การอ่านเกมอะไรต่างๆแผนนี้จะค่อนข้างแน่นนะครับสำหรับลายแดนหลัง แต่เราอย่าไปเน้นไปบีบคู่แข่งเยอะนะครับรอเป็นคนที่เล่นดักบอลให้ได้นะครับ
El arquero la saca larga y hacia adelante. Pirlo.
ดักบอลให้เป็นนั่นเองก็คือไม่ต้องบีบคู่แข่งมากนะครับดักเอาตามช่องที่เขาจะจ่ายยัดให้กันนะครับ
El Barcelona
จากนั้น เราทำเกมรุกต่อเนื่องเลยครับเนี่ย 1-2 ไปแล้วก็ออกบอลนะครับ เหมือนเดิมเข้ากลางนะครับผมแผนนี้เล่นง่ายมากๆครับคือแค่เรามีตัวที่จบได้คมๆพอนะครับจะผ่านบอลเข้ากลางหรือออกด้านข้างก็สามารถเล่นได้นะครับสำคัญเลยก็คือจะ
Son muy superiores en este tramo del partido.
เน้นแดนกลางเป็น หลักนะครับพยายามหาแดนกลางที่เราไว้ใจได้แล้วก็
Si aprovechan este momento,
ทำชิ่งกัน
pueden seguir lastimando al rival.
ในค่อนข้างเข้ามือนะครับแผนนี้จะเล่นง่ายทันทีนะครับ มันเป็นแผนที่
Maniobrando.
ชิ่งบอลไวอ่ะนะครับผมเนี่ยดูนะครับ 1-2 ไปเข้ากลางนะครับกลางชิ่งปุ๊บนะครับ แค่เก็บบอลแดนกลางได้แผนนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับลายแดนหน้าแล้วนะครับผม ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับส่วนลายเกมรับเราก็ สกัดเอาตามจังหวะพอนะครับ ไม่ต้องไปเน้นเยอะนะครับแผนนี้คือมัน เหมาะกับคนที่ชอบได้สกอร์เร็วๆนะครับแล้วก็ยิงได้เยอะๆนะครับสวนบ่อยๆอะไรแบบนี้นะครับไม่ชอบเล่นแบบครองบอลนานนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนั้นเข้ากลางครับ ออกด้านข้างไป คืนเข้ากลางเห็นไหมนะครับขึ้นหน้าพักหน้าหรือออกข้างแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับมันเล่นได้หลากหลายนะแผนนี้นะครับถ้าเราใช้แบ็กสายบุกทั้งสองข้างนะครับรับรองว่าแผนนี้จะเติมเกมมันมากนะครับเป็นสายเปิดโขกไปในตัวได้ด้วยนะครับเนี่ยทำชิ่งกันต่อเนื่องแบบนี้ก็ได้ครับแล้วลูกนี้ได้ยิงซ้ำลูกนี้โอ้โหมันควรที่จะเป็นประตูแล้วนะครับผมจังหวะนี้ คือมีโอกาสยิงจากทุกทิศทุกทางนะครับไม่ว่าจะเป็นกองกลางตัวรับตัวรุกนะครับเราสามารถที่จะขึ้นมาจบสกอร์ได้นะครับสำหรับแผนนี้ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแผนที่ค่อนข้างรัดกุมนะครับคู่แข่งก็ ไม่ค่อยมีโอกาสเท่าไหร่ถ้าเราคุมเกมดีๆนะครับ ไปครับ 1-2 เข้ากลางพลิกนะครับ แทงต่อเนื่องยาวๆได้เลยนะครับเนี่ยพอมีช่องว่างแทงต่อนะครับจากนั้นจบ จังหวะนี้ควรได้แล้วแต่ว่าก็ได้ซ้ำแล้วครับ ถ้าไม่ได้จากจังหวะแรกก็ไปลุ้นเอาจังหวะ2เอานะครับคือเราบุกได้แบบหลายรูปแบบมากๆนะสำหรับแผนนี้นะทุกคนมันเล่นง่ายมากๆแล้วก็เป็นแผน top rank ที่ คนที่เขาเก่งๆอ่ะใช้เยอะมากๆนะครับรวมไปถึงที่เองก็ใช้แผนนี้ประจำนะครับสำคัญเลยคือถ้าเรามีแผนใดเป็นแผนหลักแล้วนะครับเราไม่จำเป็นว่าต้องเปลี่ยนแผนเล่นตามคนอื่นบ่อยๆนะครับคือเราพยายามหาแผนไหนที่เหมาะกับเราแล้วเราบุกได้แบบหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นออกริมเส้นบ้างนะครับตรงกลางนะครับตัดยิงซ้ายขวาได้นะครับคือพยายามให้มีเกมรุกเยอะแยะมากมายนะครับผมในการเข้าทำมันจะเหมาะเป็นแผนที่เอาไปต่อยอดได้อีกนะครับอันนี้ก็มาแนะนำในส่วนของแผนนี้แล้วกันนะครับ 4-3-1-2 Top Rank นะครับผมโหดแน่นอนนะครับถ้าเราเล่นแบบนี้นะผ่านบอลแดนกลางแล้วก็ออกบอลให้กองหน้าจบแค่นั้นเลยนะครับหรือจะกองกลางขึ้นไปจบเองก็ได้นะครับสำหรับแผนนี้
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม